สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kik Channel นะคะสำหรับวันนี้นะคะ พี่กิ๊กก็จะมาออกแบบสร้างบ้าน Tiny House Challenge นะคะ มีบ้านหลังเล็กให้ได้ หนึ่งร้อย หลังนะคะสำหรับตอนนี้เป็น อี พี ที่ สิบสาม แล้ว <laughs> ปรบมือ โอเคนะคะ วันนี้ก็น่าจะมีอะไรแปลกใหม่บ้างนะคะสำหรับการสร้างบ้านเนาะซึ่งเราก็จะมาอยู่ในพื้นที่ของซูรานีนะคะผู้เล่นเนี่ยจะต้องมีภาค ดี แอล ซี นะคะ เป็นภาคนางเงือกซะก่อนนะคะ จึงจะได้เล่นแล้วก็สร้างในพื้นที่ชายทะเลแบบนี้นะคะ จะเห็นได้ว่ารูปทรงของพี่กิ๊กที่กำลังทำอยู่เนี่ย จะเป็นรูปทรงคล้ายๆตัวทีอะนะคะ แล้วก็ ที่คิดไว้เนี่ยจะทำประมาณสองชั้นครึ่งนะคะ อ่านี่จะเป็นตัวอย่างที่พี่กิ๊กได้ทำมาในช่วง stream เนาะมีน้องๆหลายๆคนมาช่วยออกแบบสร้างบ้านนะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่มาร่วมสนุกมาร่วมแชร์กันนะ นี่คร่าวๆประมาณนี้นะคะ speed build เพราะว่าตัวคลิปเนี่ยประมาณสองชั่วโมงได้นะคะ พี่กิ๊กก็เลยลด พยายามเอาเนื้อหาสำคัญ แล้วก็พยายามเอาสิ่งที่จำเป็นที่สุดนะคะ มาตัดต่อนะคะ โอเค ตรงหลังคาธีมสีบ้านนะคะ เราจะเลือกใช้ประมาณสีขาว สีครีม แล้วก็สีเขียว เน้นบ้านหลังนี้เป็นธีมเขียวนะคะ ซึ่งเข้ากับน้ำสีน้ำทะเลเป็นอย่างมากเลย เห็นไหม มันจะออกคำคามแบบ เขียวแบบใสๆอ่ะ รู้สึกอยากจะแบบ ไปเที่ยวทริปอะไรอย่างนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านตัวนี้ก็จะเป็นแรงบันดาลใจนะคะสำหรับคนที่กักตัวอยู่บ้านไม่ได้ไปไหน เนาะโอเคนะคะธีมบ้านเนี่ยสีเขียวขาวประมาณนี้นะคะ ประตูหน้าต่างก็จะอาจจะเลือกใช้เป็นธีมสีไม้ เอ่อบ้านหลังนี้นะคะ เหมาะกับซิมหนึ่งท่านนะคะหนึ่งหนึ่งคน เนาะ แล้วก็ มีอุปกรณ์ครบครันนะคะ อาจจะไม่ได้เป็นสัดส่วนมาก แล้วก็บ้านหลังนี้นี่มีความพิเศษสุดๆเลย นั่นก็คือมี ที่เขาเรียกว่าโซนอาบน้ำนะคะ อยู่ด้านด้านนอกนะคะ แบบเซ็กซี่สุดๆเลย <laughs> เปิดประตูมาด้านในนะคะ ก็จะเจอเตียงโต๊ะที่นอนนะคะ โต๊ะทำงาน ที่นอนเนี่ยเราก็ช่วยเลือกกันเนาะ สีที่จะใช้ก็จะเป็นสีเขียวออก ทึมๆนิดนึงนะคะ ไม่ใช่สีเขียวสดเนาะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะ จะให้มันเล่นสีตรงผนังเนี่ยให้เป็นสีน้ำตาล ซึ่งเข้ากับพื้น แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ด้วยตรงนี้นะคะจะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำห้องส้วมเนี่ย พี่กิ๊กเอาแบบเซ็กซี่สุดๆไปเลยนะคะ เราก็จะมีฉากกั้นเนี่ย ใช้ภาคอื่นนะคะ ผสมผสานกันไป อันนี้จะเป็นภาค eco นะ นี่ที่มีเถาวัลย์แบบนี้นะคะ แล้วก็เราจะเอาของที่จำเป็นเนี่ยมาวางไว้ ส่วนห้องครัวเนี่ย จะเอามาไว้ตรงด้านข้างแทนนะคะ เพื่อที่จะให้มันเป็นเอ่อลักษณะเหมือนครัวแบบครึ่ง ครึ่งครึ่งกลางๆนะคะ ด้านนอกด้านใน แต่ว่าถ้าเกิดคนที่ดาวน์โหลด บ้านหลังนี้ไปแล้วเนี่ย สามารถที่จะไปดัดแปลงเองใหม่ได้นะคะ ไม่ต้องไม่ต้องตามพี่กิ๊กหมดก็ได้ เพราะว่าพี่กิ๊กเนี่ยบางทีก็เล่นคิดว่าเอออันนี้น่าจะดีนะคะ หรือว่าคนอื่นมีความคิดเห็นที่ดีกว่านะคะ ก็ลองดู เนาะ อ่ะ นี่พี่กิ๊กก็จะต่อบันไดขึ้นไปชั้นบนด้วยนะคะ เพื่อที่จะเป็นที่รับลมนะคะ แบบ เอ่อนอนเล่นนะคะ หรือว่าทำพวกกิจกรรมต่างๆอะไรเงี้ย แต่ว่าพื้นที่มันเล็กมากนะคะ จริงๆอยู่สองซิมก็ได้นะ แล้วก็เปลี่ยนจากที่นอนเอ่อที่นอนตอนเดียวก็เป็นที่นอนสองชั้นอย่างเงี้ย ก็สามารถทำได้เหมือนกันเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาตกแต่งบริเวณชั้นบนกันต่อนะคะ สิ่งที่จะขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือกระจกนะคะ กระจกผนังแบบนี้อยู่ในภาคนางเงือกอีกเช่นเดียวกันนะ เอ่อเพื่อที่จะได้รับแสงจากด้านนอกเข้ามาด้านในนะคะ นิดหน่อย แล้วก็เนี่ยค่ะ มันก็จะเห็น สีของน้ำทะเลตรงนี้ด้วย แล้วก็ เราก็จะติด พวกต้นไม้แจกันอะไรเป็นต้นนะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ พี่กิ๊กจะขอกั้นนิดนึงนะคะ ให้มันเป็นสัดส่วนด้วยความที่บ้านเนี่ยมันเล็กมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่กิ๊กก็เลยคิดว่าอยากจะทำซุ้มครัวเล็กๆตรงนี้นะคะ จะเป็นเหมือนห้องสตูเนาะ มีห้องครัวห้องนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบอยู่ในห้องเดียวกันนะคะ มีที่ดูดควันด้วยนะคะ พื้นที่มันค่อนข้างที่จะแบบจำกัดมากๆเลย เนาะ นี่ เก้าอี้นะคะ เป็นเก้าอี้นั่ง นั่งโยก <laughs> ภาค knitting นะคะ คือไอ้เก้าอี้นี้นะคะ เราสามารถเนาะนั่งแล้วก็ถักไหมพรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่กิ๊กก็จะใช้เป็นพวกของตกแต่งนะคะ ธีมสีออกเขียวๆเนี่ย มาวางไว้ข้างๆเก้าอี้นะ แล้วตรงนี้ก็ติด built-in สักนิดนึงนะคะ เผื่อพวก วางของจิปาถะนะคะ แล้วก็มีโน้ตบุ๊กไว้หนึ่งตัวนะคะ เผื่อทำงานเล่นโซเชียลหรือแบบ ค้นหาข้อมูลอะไรอย่างนี้เนาะ เออ อ่า วางต้นไม้นะคะ แล้วก็ เราจะคุมโทนนิดนึงนะคะ สีก็อาจจะมีโดดๆบ้างเล็กน้อย ก็คือเหมือนตัวอย่างที่คนอยู่ที่นี่นะคะ เป็นเหมือนบ้านพักตากอากาศเนาะ แล้วก็มีอ่าพวกงานอดิเรกเนี่ยเป็นถักไหมพรมนะคะ เห็นไหมสีมันจะออกแบบพาสเทลการ์ตูนการ์ตูนนิดนึงโอเคเราวางพรมด้วยนะคะ เพื่อลดความแข็งกระด้างของพื้น จริงๆในชีวิตจริงเนี่ยพี่กิ๊กก็ชอบพรมแบบ เอ่อพรมแบบปกติอะนะคะ แบบ พรมแบบขนไม่ต้องยาวมากเลยอย่างนี้นะ เพราะพี่กิ๊กซื้อมาใช่ไหม แล้วมัน <laughs> มันดูแลยากนิดนึงอะนะคะ อืม แต่มันทำให้ห้องดูแพงดูสวยจริง อ่ะ ต่อมานะคะ เราจะเพิ่มเคาน์เตอร์บริเวณด้านนอกกันบ้างนะคะ ด้วยความที่มันจำกัดมากๆเลยนะคะสำหรับพื้นที่เนี่ย พี่กิ๊กก็เลยให้มันเป็นครัวแบบด้านในแล้วก็ด้านนอกเนี่ยนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ตรงนี้มีเตาแคมปิ้งด้วยนะคะ แบบน่ารักมาก ส่วนตรงห้องน้ำเนี่ยมันจะดูโดดๆไปเนาะ เมื่อเราตั้งเป็นคอกอะไรเงี้ยค่ะ พี่กิ๊กก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวเราจะใช้กันสาดเนี่ยที่มันมีอยู่ในเกมนะคะ แล้วก็ใช้เอ่อยกของขึ้นมานะคะ แบบนี้ อ่า เหมือนเหมือนแบบ เป็นกันสาดหลังคาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นด้านนอก อืม เกือบจะสมบูรณ์แล้วอะนะคะ ใครที่สร้างตามพี่กิ๊กเนี่ยอยู่ยังไง เป็นแบบไหนก็มาเอ่อส่งให้พี่กิ๊กดูได้นะคะ จะได้แบบเป็นกำลังใจนะคะ ว่าแบบเออพี่กิ๊กสร้างไปแล้วเนี่ยมีคนทำตามได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ เราเพิ่มเติมกันในส่วนของชั้นบนกันบ้างดีกว่านะคะ พี่กิ๊กอยากให้มันเป็นหลังคาแบบชั้นครึ่งอะนะคะ ด้วยความที่บ้านหลังนี้เนี่ยก็น่าจะราคาประมาณไม่แพงมากนะคะ ไม่ถึง ห้าหมื่น เนาะ แต่ก็ต้องใช้สูตรอะนะคะ <laughs> เพราะว่ามันเราเริ่มเกมมาเนี่ยเราได้เงินแค่ สองหมื่น ซิโมลิออนใช่ไหม แต่ว่าอันนี้คือเราต้องเพิ่มเติมจากด้านบนไง เออ นี่ไงเราก็จะได้พื้นที่สวนสีเขียวนะคะ ซึ่งเข้ากับบรรยากาศของชายทะเลเป็นอย่างมากเลยอะ ดูดิ มันดูแบบสบายตานะคะ สีขาวสีครีม สีเขียว อยากจะแบบ อยากจะมุดเข้าไปในเกมแล้วก็เข้าไปนอนแล้วก็ไปดูอย่างนี้เลย <laughs> อย่างนั้นเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บงานบริเวณด้านนอกตรงทางเข้ากันบ้างดีกว่านะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะบอกว่าจะว่ายากก็ยากจะว่าง่ายก็ง่ายอะนะ เพราะว่าพี่กิ๊กพยายามแต่ง พี่กิ๊กแต่งมากเกินไปมันจะดูรกใช่ไหม พี่กิ๊กก็เลยอ่ะโอเคเดี๋ยวเข้าไปในโหมด debug กันนะคะ พี่กิ๊กมีสอนสูตรแล้วเดี๋ยวขอทิ้งลิงก์ไว้ที่ตัว ไอ นะคะ ก็คือเข้าไปดาวน์โหลดก็ได้ หรือจะเข้าไปพิมพ์สูตรเองก็ได้นะคะ เราจะทำเป็นส่วนหย่อมๆเป็นจุดๆดีกว่านะคะ ถ้าเกิดว่าทำเต็มพื้นที่เนี่ยเดี๋ยวมันจะดูรกเกินไป เนี่ยค่ะ พี่กิ๊กก็เลยเลือกใช้เป็นกรวดหินหินใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ เพื่อให้มันดูเป็นเว้าๆทางเข้าหน้า หน้าปกเนี่ยมันดูสวยด้วยนะคะ เราก็จะเลือกใช้เป็นพวกต้นกล้วย อ่า ต้นกล้วย ต้นมะพร้าวนะคะ สำหรับตอนนี้ใครมีคำถามอะไรนะคะ คอมเมนต์ใต้ด้านล่างนะคะ ว่าชอบบ้านแนวไหนชอบส่วนไหนของบ้านหลังนี้นะคะ จะได้มาร่วมพูดคุยกัน สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย ขอบคุณและสวัสดีค่ะ